เจลลี่สายสี่ เราต้องแยกแยะ อืม เพราะฉะนั้น ถ้าคำว่าปสดมันหลวมมันเหมาหมดไง ใช่ไหมเหมารวมไง มันมีกลุ่มมันมีคนดีและคนไม่ดีอยู่รวมกัน และคุณไปคำว่าปสดไปเหมาอะไปเหมาเป็นไปเหมาเป็นเป็นกลุ่มไปเหมาแบบเนี้ย คนที่เป็น เอฟ ซี ปสดเป็นปสดจริง ๆ ที่เขาคิดดีทำดี มันก็ศูนย์ อืม อืมบอสโจยังขอบคุณปสดนะครับ เวลาปกป้ององค์กร ถูกเลย ก็แล้วแต่เราชอบในสิ่งที่เราเห็นเชียร์ในสิ่งที่เราสบายใจถูกต้อง อืม แต่ช่องพี่รันก็ไม่มีนะ ไม่มีใครมาว่า สายลูกสาวสายยืนหนึ่งรักเธอไม่มีคอมเมนต์ไม่มีใครมาว่าให้น้องแพงเสียหายนะ ไม่มี มีอยู่ติอยู่แค่เสียงไม่ดี เสียงไม่ดี อืมเสียงไม่ดีนี่แหละ คือติเสียงไม่ดี เออแต่ก็ตอนนี้ก็ไม่มีใครติแล้วล่ะ ตอนนี้เขาก็รู้แล้วว่าเสียงน้องแพงเขาเสียงขึ้นนาสิก เสียงเป็นนาสิก เสียงเอกลักษณ์ เสียงเป็นเออประจำตัวของเขา เป็นเอกลักษณ์ที่ทุกคนจะต้องจดจำไว้ อืม
チョコレート。美味しいよ、これ。
ถูกต้องแอดพรของแท้ คนที่พิมพ์ว่าของแท้คือพวก เออน้องเออน้องน้องดนมันบอกคนที่พิมพ์ว่าของแท้คือพวก เอฟ ซี ปสมันเหมารวมไม่ได้ครับ อืม ใช่ไหมล่ะเฮ้ยอืม วงสองยังไม่ต้องยังไม่เกิดพอวงเปิดอ่าพอวงเปิดจริงคนดูก็จะเลือกให้ว่าคือศัตรูคือคือตัวชูวงที่แท้จริงไม่ใช่ผู้บริหารเสียทีเดียวเผลอๆอีกไม่นานหมอแมนอาจจะต้องลาออก ลาก่อนเปิดฤดูกาลเพื่อไปผ่าตัดรักษาเส้นเสียงอ่าน้องบอมแบมน้องบอมแบมน้องบอมแบมเหรอน้องบอมแบมเหรอบักแหงไส้ตัวดีเคยมีอ่าบักแหงไส้ตัวดีเคยมีคนเอาไปทำข่าวรอบที่แล้ว ตัวนี้มันตัวทำลายวงที่แท้จริงมันก็ยังมันก็ยังลอยหน้าลอยตาอยู่ในกลุ่ม เออ เขาไม่รู้เหรอ ลูกตัวลูก น้องเจมส์ออกไปออกไปฟังดาวจรัสฟ้ามาค่ะ เราไม่เราไม่ติเพราะเราไม่ได้เข้าไปฟัง อ่า ลูกซีนายถูกต้องค่ะ เออใช่ค่ะ ใช่ไหมล่ะ อืม แล้วก็ยืนหนึ่งรักลูกสาวเราอะนะ รักเธอไม่มีข้อแม้น ให้กำลังใจลูกสาวเราพูดถึงหนัง <laughs> เดี๋ยวจะไม่พูดถึงหนังเนี่ย ลูกเอาล่ะ จะสร้างปรปรปรากฏการณ์ใหม่ในการสร้างหนังของน้องโจนี่จะรอดูนี่แหละ โอ้ยเขียนปิดอ่านว่าเปิด อ้าว โอ้ยเขียนอ่านว่า เขียนเขียนปิดอ่านว่าเปิดการสื่อสารผิดเพี้ยนไปหมด <laughs> โอ้ยเขียนปิดอ่านว่าเปิด เดี๋ยวก่อนภูษาดอกบัว เขียนว่าอะไรนะ วงสองยังไม่ได้ วงสองยังไงก็ต้องเกิดขึ้น วงสองยังไงก็ต้องเกิดขึ้น พอวงเปิดจริง อ่ะ <laughs> พอวงเปิดจริงอ่ะพี่รันพี่รันไปพูดว่าปิดเหรอ ตายแล้ว ขอประทานอภัยจ้ะ ตบปาก อืมตบปากจ้ะ พอวงเปิดจริงคนดูจะเลือก ให้ว่าใครคือตัวชูวงที่แท้จริงไม่ใช่ผู้บริหารเสียทีเดียว เผลอๆอีกไม่นานบอมแบมอาจจะต้องลาก่อน ปิดฤดูกาลเพื่อไปผ่าตัดรักษาเส้นเสียง โอเคจ้ะ อืม ขอบคุณค่ะ อ่านถูกแล้วนะตอนนี้ โอ้ยหัวเราะ เช็คงานแล้วครับพี่รัน <laughs> ค่ะน้องน้องน้องยานิกร โอ้ย โอ้ย หัว โอ้ยหัวหน้าเรียกเช็คงานแล้วครับพี่รันไปเลยจ้ะลูก เราฟังเพลงก็ต้องติเสียงนักร้องได้สิ เสียงดีเสียงไม่ดีถูกต้องกับน้องดารุพลน้องเอ็มสวัสดีจ้ะ อ่ะเรารักเธอคนเดียวหัวใจองค์หญิงถูกต้องกับลูกชีนาย ผมดูคลิปที่หลาน้อยเล่นนั้นกับช่องพลังบวกทุกช่องรักหลาน้อยถูกต้อง ไปหัวเราะกันขำคิดแต่คิดแตน แล้วเคยไปฟังเคยเห็นไหมน้องกัญชัยเขาบอกเคยตดไหมอืมตดตดลมอ่ะ อืม ตดน้ำไม่ใช่ตดลม ตดน้ำตดแล้วน้ำออกด้วย <laughs> ป่ามดเขาเซลกับป่ามดอ่ะเดี๋ยวนี้ในเดี๋ยวนี้ในตอตอในในเพจนะในเพจในเพจ ถ้าขึ้นเรื่องเด็กใหม่มา ผมบล็อกหมด ถูก อืม ขอบคุณค่ะน้องสมเกียรติ ถูกต้องน้องเอสลูกสาวเราร้องเพลงเดียวเนี่ย ถูกใจแม่แม่แม่ แม่ฮักก็ฮักก็ให้หมื่นหนึ่งเลยแหละ อ่า ขอบคุณกับน้อง อืมฉันรู้เธอ น้องธนเดชรู้เลยจ้ะ ขอบคุณมากค่ะน้องยานเอ่อยานกร อืม ตดน้ำ ตด ตดน้ำใช่ เออปลาสลิด <chuckles> ปลาสลิดแดดเดียว จะรอดูร้อยล้านวิวค่ะ เมื่อวานลูกสาวร้องสองเพลงได้สองหมื่นเด้อเพลงเพลงละหมื่นเนี่ย ของแท้ จริง ๆ นะ คือไม่มีอ่ะ คือว่าเราไม่ได้เอากระแส คือว่าเงินก็เงินจริง ๆ นะ ให้จริง ๆ นะ ให้เห็นเห็นด้วย ใช่ไหมล่ะ โอ้ยเนาะอ้าวอีกสองไลค์กดเก้าร้อยเออเมื่อไหร่สองเมื่อไหร่ร้องสองเพลง เมื่อวานร้องสองเพลงเพลงละหมื่น ตอน set sound อ่ะให้คุณมั่งมีกับคุณพรภัยสอนภาษาไทยวันละคำให้พี่รันด้วยนะครับ วันนี้อ่านผิดเยอะ <laughs> ซุปเขาคอ <laughs> ผมก็เคยครับ <laughs> ตดน้ำ อืม ทางสายเปี่ยว น้องใหม่ทำเหมือนจะโชว์เหนือจ้ะ อันรู้ๆกันอยู่ อ่านะไม่พูด อีหลาน้อยยืนหนึ่งครับจ่าดาวเหนือขอบคุณมากค่ะยืนหนึ่งอยู่แล้วแหละจ้ะ อือหือ ถ้าไม่บล็อก มันอดไม่ได้ต้องไปอ่านเม้ม ต้องไปเม้มอีกเลยต้องบล็อก <laughs> โอเค ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกเสียงทุกสายจ้ะ โอ้โห นี่พี่รันคุยได้ยังไงวะ กูจะครบสามชั่วโมงแล้วนะ คุยได้ทั้งวัน เดี๋ยวพี่รัน